ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำนักเก็ตไก่ทอดมาฝากเพื่อนๆกันนะคะเผื่อเพื่อนๆเอาไว้ทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เด็กๆชอบทานมากๆหรือว่าจะเอาไปทำขายหน้าโรงเรียนสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยเดี๋ยวผึ้งมีเทคนิคในการทอดให้ไก่ไม่อมน้ำมันแล้วก็กรอบนานด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำผึ้งจะใช้อกไก่นะคะจะเอาหนังหรือไม่หนังก็ได้ใส่กระเทียมลงไปจากนั้นนำทั้งสองอย่างนี้ไปปั่นรวมกันให้เนื้อละเอียดออกมาเป็นแบบนี้ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยดำแล้วก็แป้งข้าวโพดจากนั้นก็นวดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ทำการตีไก่แบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อไก่เด้งแล้วก็นำไปแช่เย็นครึ่งชั่วโมงเอาไข่ไก่มา2ฟองทำการตีผสมตัวไข่ไก่ให้เข้ากันเราจะใช้เกล็ดขนมปังนำไปปั่นให้ละเอียดพอไก่แช่เย็นครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตามขนาดที่เราต้องการพอขึ้นรูปเสร็จนำไปคลุกกับแป้งทอดกรอบจากนั้นก็นำไปชุบกับตัวไข่แล้วก็ไปคลุกกับตัวเกล็ดขนมปังที่เราปั่นละเอียดแล้วคลุกเคล้านะคะให้ตัวแป้งนะคะความหนาและความบางตามต้องการแต่ผึ้งจะทำแบบบางๆจะออกมาอร่อยกว่าไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะย้ำว่าน้ำมันร้อนผึ้งจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนพอน้ำมันร้อนเอาไก่ลงไปทอดถ้าน้ำมันไม่ร้อนไก่จะอมน้ำมันได้แล้วก็ทำการกลับไก่นะคะให้สุกเสมอกันทั้งสองด้านให้มีความกรอบเสมอกันทั้งสองด้านตอนนี้นะคะไก่ของเราสีเหลืองสวยตามที่เราต้องการแล้วเราทำการเปิดไฟให้แรงเป็นการไล่น้ำมันก่อนที่จะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันการเปิดไฟแรงจะช่วยทำให้ไก่ไม่อมน้ำมันและก็กรอบเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้นักเก็ตไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตานะคะแป้งจะกรอบไม่อมน้ำมันจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพิ่มรสชาติโดยการใส่ผงรสชีสลงไปก็จะเป็นออกมาเป็นนักเก็ตไก่รสชีสหรือจะเป็นรสปาปริก้าก็ได้เหมือนกันทานคู่กับตัวซอสมะเขือเทศเข้ากันดีมากๆและอร่อยมากๆตัวแป้งจะมีความกรอบนะคะไม่อมน้ำมันเนื้อไก่ฉ่ำๆเลยเพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำกินหรือว่าทำขายแล้วก็ทำให้เด็กๆที่บ้านทานได้เลยค่ะ